หมาครับหมาดีใจกันครับหมาดีใจ ไอ้ยะไอ้ยะอาถุงเท้าอยู่ไหนลูกอาถุงเท้า ถุงเท้า ซูมิ ซูมิ กินหญ้ากินหญ้า ลูกซูมิซูมิ เท้า เอาแล้วงานเข้าแล้วงานเข้าแล้วทีนี้โอ้ยเละแน่เที่ยวนี้ทั้งน้ำทั้งโคลนทั้งน้ำทั้งโคลนจะเหลือเหรอจะเหลือโอ้โหลงไปนั่งเลยลงไปนั่งเลย ลงไปนั่งเลย ไม่เลอะนะ เล่นดีๆเล่นดีๆลูกเล่นดีๆเฮ้ยเฮ้ยอย่าปีนลูก ไปวิ่งเร็วลูกไปวิ่งเร็ว สะบัดไม่ได้หรอกลูกโคลนทั้งตัวเลย มันจะเล่นมันไม่ยอมด้วยนะ จะกดไอชี้ด้วยนะ ไม่ให้วิ่งเร็วนะเว้ย นี่ถ้ามันวิ่งเร็วนะลิงถุงเท้ามันวิ่งไม่ทันไอชี้นะเว้ย ไอชี้มันเครียดเร็วกว่านะ เออมันเลยแบบคอยสกัดดาวรุ่งไงนี่ไงนี่ไงจะหนีตลอดนี่ไงระวังรถ เอ้ยเล็กมันเล่นอเมริกันฟุตบอลกันมึงดูตัวมันดิ <laughs> ทั้งตัวเลยนี่ไงเด้ นี่มันวิ่งกันนี่สนามนี้ลุยน้ำถลายเลยทั้งตัวเลยไอ้ถุงเท้าไล่มันอะ อเมริกันฟุตบอลน่ะ ไอ้ยะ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  มาอีกรอบแล้วครับสนามอเมริกันฟุตบอลมาอีกรอบแล้วครับ สนามอเมริกันฟุตบอลมาอีกรอบแล้วครับ ไอ้ยะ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  โอ้โห สภาพหนู ไม่ค่อยเลอะเลยลูก ลูกสุแดไม่ค่อยเลอะเลยลูก สุเด ชิ ยะยะ วิ่งเร็วลูกวิ่งเร็วไหนไหน ไหน ไหน เออ ไปเร็วไป ไป ไป กำลังมันอยู่แม่งเล่นอเมริกันฟุตบอลอยู่เมื่อกี้ ไอ้ถุงเท้า